การกินข้าวเหนียวก็ช่วยทำให้เราลีนได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงความจริง ข้อมูลลึกๆครับว่าทำไมคนที่ใช้แรงงาน หรือว่าชาวไร่ชาวสวนที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับที่มีซิกแพคที่มีหุ่นลีนๆกันเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงกินข้าวเหนียวแล้วไม่อ้วนในทางตรงข้ามเลยคือเขากลับมีรูปร่างที่ลีนมากๆมีไขมันส่วนเกินที่น้อยมากๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยคลายข้อสงสัยให้กับหลายคนครับที่กลัวข้าวเหนียวกันเป็นบ้าเป็นหลังนะครับหลายคนนะครับผมกลัวว่าการกินข้าวเหนียวครับจะทำให้เขาอ้วนนะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับผมที่สงสัยว่าเฮ้ยไปเห็นกลุ่มคนใช้แรงงานแถวบ้านหรือว่าไปเห็นชาวไร่ชาวสวนที่เราไปเห็นตามแบบเหมือนตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับผมเขากินข้าวเหนียวกันเนี่ยนะครับเป็นกระติบกระติบเป็นปั้นๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยแต่ทำไมไขมันส่วนเกินเขาน้อยแถมเขามีกล้ามเนื้อที่ชัดคมสวยกว่าคนที่อยู่ในเมืองที่เขานับพลังงานที่เขาดูแบบจะกินอาหารคลีนกันซะอีกครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าการที่คนที่ใช้แรงงานหรือว่าคนที่ทำไร่ทำสวนครับกินแป้งที่มีค่า จี ไอ สูงๆในตัวของข้าวเหนียวเนี่ยครับผมแล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมอ้วนกันนั่นเองครับ ก่อนอื่นครับผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนครับว่าการที่เราจะอ้วนขึ้นได้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การกินอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับมันเป็นภาพรวมภาพใหญ่ครับการกินแป้งหรือการกินข้าวเหนียวครับผมครับเป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในระบบของการลดไขมันหรือว่าการพัฒนารูปร่างของเราเท่านั้นครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของคนที่ใช้แรงงานหรือว่ากลุ่มคนที่เป็นชาวไร่ชาวสวนนะครับที่เขามีไขมันส่วนเกินน้อยครับสาเหตุที่เขามีรูปร่างที่ลีนทั้งที่เขากินตัวของข้าวเหนียวซึ่งตัวของข้าวเหนียวเราก็รู้กันอยู่ว่ามันมีค่า จี ไอ สูงขนาดไหนทะลุเพดานนะครับผมทะลุขอบนะครับแต่เขายังมีหุ่นที่ลีนได้ครับผมเหตุผลมันมีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเลยครับคือตัวของค่ากิจกรรมทางกายนอกเหนือจากการออกกำลังกายของคนกลุ่มนี้มีค่าที่สูงมากครับผมโดยที่นี้ครับผมก็คือสภาวะ non exercise activity thermogenesis ก็คือเป็นสภาวะที่เราใช้พลังงานนอกเหนือจากการออกกำลังกายครับโดยที่คนที่เป็นกลุ่มคนใช้แรงงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างนะครับหรือว่าคนที่ทำไร่ทำสวนนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับจะมีระดับของการใช้พลังงานในช่วงระหว่างวันที่เยอะมากนะครับมีระดับของการใช้กล้ามเนื้อที่เยอะมากถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ายิมเขาไม่ได้เล่นเวทเขาไม่ได้ไป cardio ครับผมนะครับแต่ว่าเขาใช้พลังงานเยอะตลอดทั้งวันครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่ากลุ่มคนที่ มีค่ากิจกรรม NEAT หรือว่ามีกิจกรรมทางกายระหว่างวันที่เยอะๆเนี่ยนะครับผมจะมีระดับของการใช้พลังงานที่สูงกว่าคนที่เป็น sedentary ก็คือสูงกว่าคนที่เป็นบุคคลที่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเป็นฤาษีอยู่กับบ้านนะครับต่างกันถึงประมาณ แปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมคนที่เป็นชาวไร่ชาวสวน หรือว่าคนที่ใช้แรงงานครับเขาถึงได้มีรูปร่างที่ลีนทั้งๆที่เขากินข้าวเหนียวกันนั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในเหตุผลข้อที่สองครับคือชาวไร่ชาวสวนแล้วก็กลุ่มคนใช้แรงงานครับทานอาหารที่มาจากธรรมชาติเป็นหลักครับโดยที่เขาแทบจะไม่ได้กินตัวของ ultra processed food หรือว่าอาหารที่มาจากโรงงานเลยนั่นเองครับคือต้องขอบคุณความที่ว่าคนกลุ่มนี้นะครับผมอยู่ในสถานที่ที่เขาสามารถหาอาหารจากธรรมชาติได้ง่ายนะครับหรือว่าเขาเนี่ยนะครับมีนิสัยในเรื่องของการกินพวกผักพวกเนื้อสัตว์นะครับหรือว่าพวกข้าวพวกนี้เป็นหลักเลยครับผมโดยที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวของไส้กรอกโบโลน่าหรือว่าพวกลูกชิ้นต่างๆนานาเหล่านี้นะครับซึ่งการกินอาหารจากธรรมชาติครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่องของ nutrition ดีอยู่แล้วนะครับผมจะรู้เลยว่าตัวของอาหารจากธรรมชาตินะครับมีสารอาหารที่สูงมากแต่ว่ามีพลังงานที่ต่ำมากๆครับในทางตรงกันข้ามครับอาหารที่เป็น ultra processed food ก็คืออาหารจากโรงงานครับจะมีสารอาหารที่น้อยแต่มีตัวของพลังงานที่เยอะมากๆนั่นเองครับโดยที่ข้อดีของการทานอาหารจากธรรมชาติครับคือหนึ่งเลยคือมันมีไฟเบอร์สูงครับสองคือมันมีเนื้อของอาหารที่เยอะมากครับสามคือมันมีพลังงานต่ำและสี่คือมันมีสารอาหารที่เยอะมากซึ่งตัวของสารอาหารแล้วก็ไฟเบอร์แล้วก็ตัวของเนื้ออาหารที่เยอะครับผมทำให้คนกลุ่มนี้ครับผมสามารถทานอาหารได้เยอะนะครับและได้รับพลังงานที่ไม่ได้มากจนเกินไปเหมือนกับคนที่อยู่ในเมืองที่แบบกินตัวของอาหารที่เป็น ultra processed food นั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งครับผมคือถ้าเกิดว่าคนกลุ่มชนใช้แรงงานเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีนิสัยในเรื่องของการกินผักเยอะๆนะครับผมจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการลดการดูดซึมในส่วนของแป้งลงได้อย่างมีนัยสำคัญครับโดยในงานวิจัยครับค้นพบว่าการที่เราทานอาหารประเภทไฟเบอร์เข้าไปเยอะๆครับผมครับจะช่วยส่งผลทำให้ร่างกายมีการลดการดูดซึมในส่วนของคอเลสเตอรอลลดการดูดซึมตัวของไขมันแล้วก็ลดการดูดซึมตัวของคาร์โบไฮเดรตได้อย่างมีนัยสำคัญครับดังนั้นครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับว่าทำไมคนที่เป็นชนใช้แรงงานหรือว่าคนที่เป็นชาวไร่ชาวสวนครับถึงได้อ้วนยากอ้วนเย็นนั่นเป็นเพราะว่าเขากินอาหารจากธรรมชาตินั่นเองครับถึงแม้ว่าเขาจะกินตัวของข้าวเหนียวเป็นปั้นๆใหญ่ๆนั่นเองครับมาในเหตุผลข้อที่สามครับคือคนกลุ่มนี้ครับผมกินเพื่ออยู่นะครับไม่ได้อยู่เพื่อกินครับคือต้องบอกก่อนว่าคนที่เป็นกลุ่มคนชนใช้แรงงานครับผมจะมีการทานอาหารที่ชัดเจนมากๆครับเขาจะไม่มีเวลามากิน snack นะครับเขาจะไม่มีเวลามากินของจุกจิกแล้วก็จะไม่ได้กินของมั่วซั่วครับผมกินก็คือกินนะผมมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นมันก็แค่นั้นนะครับผมก็คือเขากินเพื่อให้เขามีแรงที่จะไปทำงานนะครับไปทำไร่ทำสวนนะครับซึ่งการทานอาหารจากธรรมชาตินะครับผมก็จะช่วยทำให้เขาอิ่มท้องนะครับและทำให้เขามีเรี่ยวมีแรงมากพอในการที่จะไปทำงานในช่วงระหว่างวันได้ครับโดยในบางกรณีครับเราไปเห็นว่าคนกลุ่มนี้นะครับผมกินอาหารรสจัดมากๆกินข้าวเหนียวเยอะมากกินของที่แบบเค็มจัดรสจัดๆนะครับแต่ว่ากลับมีรูปร่างที่ลีนนะครับกล้ามเนื้อคมชัดครับมันเป็นเพราะว่าเขากินอาหารเป็นมือๆจริงๆเพราะงั้นตัวของพลังงานที่เขาได้รับในช่วงตลอดทั้งวันครับมันจะไม่ได้สูงมากมายอะไรเหมือนกับที่คนที่แบบกินจุกจิกเขากินกันนะครับผมลองเปรียบเทียบดูง่ายๆนะครับคนที่เป็นชนใช้แรงงานนะครับผมกินอาหารสามมื้อต่อวันนะครับและมีการเคลื่อนไหวและใช้แรงงานตลอดทั้งวันนะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงมีรูปร่างที่ลีนเพราะว่าเขาใช้ตัวของพลังงานมากกว่าที่เขากินเข้าไปครับในขณะเดียวกันในทางตรงกันข้ามนะครับคนที่อยู่ในเมืองหรือคนที่ทำงานออฟฟิศครับผมจะกินตลอดทั้งวันนะครับแต่เคลื่อนไหวน้อยมากครับไม่แปลกถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าคนที่อยู่ในเมืองจะมีการสะสมไขมันส่วนเกินเพิ่มเติมขึ้นมาและนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนครับระหว่างคนที่ใช้แรงงานที่กินข้าวเหนียวแบบเป็นปั้นๆกับคนที่อยู่ในเมืองและกินข้าวเหนียวแล้วก็กินอาหารแบบมั่วๆซั่วๆตลอดทั้งวันนั่นเองครับถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทานพลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดีนี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริงสนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ บทสรุปของการกินข้าวเหนียวครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าข้าวเหนียวไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับผมอาหารที่มีค่า จี ไอ สูงบางทีก็ไม่ใช่ผู้ร้ายครับแต่มันกลับกลายเป็นว่าพฤติกรรมของการใช้ชีวิตของเราต่างหากที่ส่งผลเสียต่อเรื่องของรูปร่างของเราครับกลุ่มคนชนใช้แรงงานครับก็คือกินอาหารตามที่เขามีจะกินนะครับผมก็คือกินผักกินเนื้อสัตว์กินข้าวนะผมไม่ยิ่งกินข้าวเหนียวเนี่ยแหละครับซึ่งข้าวเหนียวมีค่า จี ไอ สูงจริงอันนี้คือไม่เถียงเลยแต่จะมาชี้หน้าว่าตัวของข้าวเหนียวทำให้เราอ้วนเนี่ยนะครับอันนี้คือผมเถียงขาดใจแล้วเพราะว่าต่อให้คุณกินข้าวเหนียวเข้าไปนะผมวันละกิโลนะครับแต่คุณมีกิจกรรมทางกายที่เยอะมากพอนะครับผมคุณออกกำลังกายเป็นประจำคุณมีการทานอาหารจากธรรมชาติกินผักเป็นประจำกินผลไม้เป็นประจำกินเนื้อสัตว์ที่มาจากธรรมชาติเป็นประจำโดยที่คุณไม่แตะต้องในส่วนของ processed food เลยผมบอกให้เลยว่ากินข้าวเหนียวยังไงคุณก็ไม่มีทางอ้วนครับโดยที่ในงานวิจัยก็ค้นพบครับผมครับสำหรับคนที่มีกิจกรรมทางกายเยอะๆครับผมเราสามารถทานตัวของคาร์โบไฮเดรตได้สูงถึง สี่สิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ diet ของเราเลยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬานะครับผมคุณเป็นคนที่แบบเป็นสายวิ่งมาราธอนคุณเป็นคนที่เล่น CrossFit เล่น Hyrox ครับผมตัวของปริมาณของการทานคาร์โบไฮเดรตคุณเนี่ยนะครับมันสามารถทะลักไปได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารของคุณเลยครับดังนั้นการที่คนใช้แรงงานจะมีหุ่น lean กล้ามชัดนะครับผมจากการที่เขากินข้าวเหนียวเป็นปั้นๆใหญ่ๆเป็นกิโลนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับผมสุดท้ายครับอย่างที่ผมบอกไปครับผมคือตัวของแป้งหรือว่าตัวของค่า จี ไอ นะครับมันเป็นเพียงแค่ หัวข้อเล็กๆข้อหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลของ nutrition นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปสนใจแค่เรื่องนั้นนะครับโดยที่ไม่สนใจเรื่องของการออกกำลังกายเลยไม่สนใจเรื่องของการออกกำลังกายเลยไม่สนใจเรื่องของสารอาหารอย่างอื่นเลยผมบอกเลยว่าคุณพลาดสิ่งต่างๆไปเยอะมากๆนะครับดังนั้นนะครับให้ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าที่คุณอ้วนตอนนี้นะครับมันเป็นเพราะข้าวเหนียวหรือมันเป็นเพราะเรื่องอื่นนะผมอย่าเอาทุกอย่างมาเหมารวมไว้ที่ตัวของข้าวเหนียวครับผมเพราะว่าข้าวเหนียวมันอร่อยมันกินสนุกจะตายนะผมดังนั้นนะครับอย่าตีความว่าข้าวเหนียวคือผู้ร้ายนะผมข้าวเหนียวคือสิ่งที่เราสามารถทานได้แต่ตัวคุณนั่นแหละนะครับอยู่ในโปรแกรมอะไรและคุณใช้ชีวิตอย่างไรต่างหากนี่คือเรื่องที่สำคัญมากที่สุดครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ